สวัสดีครับคุณผู้ชม มาต่อกันในเรื่องการดูแลรถยนต์ของเราให้เป็นรถมือสองคุณภาพดีมีราคา ซึ่งอีกด้านก็เป็นข้อควรพิจารณาสำหรับผู้ซื้อครับ นอกจากประวัติการตรวจเช็คสม่ำเสมอ การซ่อมบำรุงต่างๆ ที่มีหลักฐานมาแสดงแล้ว สมุดคู่มือประจำรถ อุปกรณ์ช่างอะไรต่างๆ เช่นกุญแจสำรองยางอะไหล่ก็เป็นอีกส่วนที่ผู้ซื้อรู้สึกว่ามีของครบ ไม่จุกจิกน่ารำคาญ เสียเวลาไปหาใหม่ เรื่องสำคัญต่อมาคือสภาพภายนอก ดูแลให้เป็นนิสัย ล้างให้สะอาดสม่ำเสมอ หากจอดใต้ต้นไม้หรือสายไฟ แล้วมีขี้นกควรรีบเช็ดล้างไม่ให้สีรถด่าง รอยขีดข่วนหรือขนแมว หมั่นขัดออก ใช้ครีมขัดเคลือบสีบ้าง ให้สีรถดูสดใส รอยครูด รอยถลอก ซ่อมเสียก่อน โคมไฟหน้ารถขัดให้ใสแวววาว โคมไฟเหลืองๆหมองๆทำให้รถดูเก่าไปเลยครับ ที่ปัดน้ำฝนต้องใช้ได้ปกติ ไฟส่องสว่าง ไฟสัญญาณ หากหลอดหรือฟิวส์ขาด เปลี่ยนให้เรียบร้อย เพื่อให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ สวัสดีครับ